เช้าวันนั้นฉันถูกปลุกด้วยเสียงโทรเข้าจากบริษัทในฝัน ผู้บริหารชอบงานฉันมาก จึงเรียกฉันเข้าสัมภาษณ์ เย้ ฉันต้องรีบเตรียมตัว เพราะต้องสัมภาษณ์ในอีก3ชั่วโมง ฉันรีบสวมเสื้อ ตามด้วยมินิสเกิร์ตที่เย็บเอง และรองเท้าจากจิมมี่ชู ฉันถึงตึกบริษัทตอนเที่ยง เพราะรถติดมาก ฉันเหลือเวลาอีก5นาทีก่อนสัมภาษณ์ จึงรีบวิ่งเข้าไปในลิฟต์ แต่ให้ตายสิ ลิฟต์เสีย ด้วยความสิ้นหวัง ฉันมองไปที่บันได แต่ขึ้นไปชั้นที่ 45 เนี่ยนะ ไม่น่าไหว ชายหน้าบึ้งในชุดสูทแสนแพงใกล้ๆฉันกำลังสบถอย่างอารมณ์เสีย และบอกว่ามีลิฟต์ขนสินค้าอยู่อีกฝั่งของตึกที่ใช้งานได้ ฉันและชายงามผมสวยก็ตามเขาไปด้วย มีชายอีกคนอยู่หน้าลิฟต์ตัวนี้เขายิ้มให้ฉันทั้งน่ารักและใจดี ใบหน้าของเขาช่างคุ้นตา ประตูเปิดออก ฉันลังเลเล็กน้อยเพราะกลัวที่จะขึ้นลิฟต์เก่าๆกับผู้ชาย3คน ฉันเมื่อมองไปที่นาฬิกาเหลือเวลาอีก1นาทีเพื่อขึ้นไปถึงชั้นที่ 45 ไม่มีทางเลือกแล้ว ภายในลิฟต์ไม่ได้ดูอะไรมาก คงไม่ค่อยได้ใช้งาน มันขึ้นไปอย่างช้าๆ และฉันอดตั้งชื่อเล่นให้ชายแปลกหน้าทั้ง3ไม่ได้ คนที่พาเรามาที่นี่ดูแน่วแน่มาก ฉันเรียกเขาว่าเนิร์ด อีกคนก็ชายงาม ส่วนคนที่เจอหน้าลิฟต์เรียกว่าคนน่ารักแล้วกัน ฉันดูนาฬิกาเป็นรอบที่100 เที่ยง5นาที จนได้ฉันสายแล้ว น่าเซ็งที่สุด ทันใดนั้นลิฟต์ก็สั่นอย่างน่ากลัว และฉันก็ล้มใส่คนน่ารักอย่างช่วยไม่ได้ ลิฟต์หยุดลง ชายงามแตกตื่นมาก เขากดปุ่มเรียกคนช่วยทันที แต่ไม่มีคนตอบรับ ลิฟต์หยุดนิ่งไม่ขยับ เนิร์ดพยายามปลอบให้เขาใจเย็น บอกว่าเขาเคยติดอยู่ในลิฟต์ของตึกนี้แล้ว เดี๋ยวก็จะมีคนมาช่วยเราเอง ฉันนำโทรศัพท์ออกมา แต่มันไม่มีสัญญาณ เนิร์ดทำเช่นเดียวกัน และบอกว่ามันไม่มีสัญญาณในลิฟต์ ให้ตายสิ นี่เราต้องติดอยู่ในนี้สินะ10นาทีผ่านไป ลิฟต์ไม่ขยับเขยื้อน เนิร์ดพูดอย่างคิดหนักว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ ลิฟต์อาจจะเสียอย่างรุนแรง ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ชายงามเริ่มโวยวายว่าเขาจะฟ้องคนซ่อมลิฟต์และทุกคนบนตึกนี้ แล้วเขาก็ต่อยหมัดใส่เครื่องเสียง ฉันร้องออกมาอย่างตกใจ และเนิร์ดก็ออกความเห็นว่าสัญญาณอาจจะถูกทำลายจากการหยุดอย่างกระทันหัน และมันต้องถูกซ่อม เราต่างรอคอย ฉันรู้สึกแย่มาก ท่ามกลางชาย3คน ไม่รู้สิ จุดหนึ่งฉันคิดว่าตัวเองเริ่มหายใจไม่ออก ทันใดนั้นลิฟต์ก็ส่งเสียงดังมาก แล้วเคลื่อนตัวลงอย่างรวดเร็ว เราตกลงมา 2-3 ชั้น ฉันเตรียมบอกลาชีวิตแล้ว แต่ท้ายสุดมันหยุดลงอย่างกระทันหันและเราก็ตกลงพื้นอย่างแรง ฉันพบว่ารองเท้าแสนแพงของฉันส้นหัก ไม่นะ ชายงามตัวสั่นด้วยความกลัว ส่วนเนิร์สสบถออกมาเสียงดัง คนน่ารักเอาตัวติดผนังและคว้าราวไว้ ลิฟต์ส่งเสียงเบาๆเหมือนว่าหากเพียงขยับเล็กน้อยมันจะพังทลายทันที แล้วฉันก็เริ่มได้กลิ่นควัน คนน่ารักเดินเข้ามาหาฉันและวางมือบนไหล่ฉัน เขาบอกว่าทุกอย่างจะโอเค ทันใดนั้นเราก็ได้ยินคลื่นและเสียงคนช่วย เกิดไฟไหม้ในตึก อย่าแตกตื่น การช่วยเหลือกำลังจะมาถึงแล้ว ทันใดนั้นสัญญาณก็ขาดหายไป ฉันกลัวว่าเราจะถูกทิ้ง จึงเริ่มตีประตูลิฟต์ด้วยแรงทั้งหมดที่มี แต่เนิร์ดหยุดฉันลง เราได้ยินเสียงจากเครื่องเสียงอีกครั้ง เราจะช่วยพวกคุณออกมา อย่าพยายามเปิดประตูจากด้านใน แล้วเสียงคนช่วยก็หายไป ชายงามเริ่มโวยวายว่ารถเบนซ์ของตัวเองจอดอยู่หน้าตึก และเขาต้องปกป้องรถยนต์ของเขา เนิร์ดสั่งให้เขาเงียบลงและแนะนำให้เราทำตามคำแนะนำ หากเราอยากออกไป เราต่างนั่งลงพื้นเพื่อให้หายใจสะดวกมากขึ้น เราต่างหมอบลง เนิร์ดคิดหนักอยู่เงียบๆ คนน่ารักพยายามทำให้ฉันลืมความเครียด เขาชวนคุย พูดตลกจนเมื่อเขาเห็นฉันแอบตาลอยและไม่สนใจ เขาก็หยุดทันทีและดูกล้ำกลืน ดวงตาของเขาลุกโชนไปด้วยความโกรธ แต่กลับส่งความเย็นเยือกเข้ากระดูกฉัน และเนิร์ดก็โพล่งออกมาว่าเราต้องออกไปด้วยตัวเอง ออกซิเจนคงจะหมดก่อนที่ทีมกู้ภัยจะพบเรา โดยเฉพาะเมื่อเรายังคงแตกตื่นแบบนี้ เราต้องรีบเปิดประตูลิฟต์ออก เนิร์ดลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว และพยายามดึงเอาราวจับออกมาแงะประตู ลิฟต์สั่นอีกครั้ง คนน่ารักพยายามหยุดเขา แต่เขาไม่สนใจฟังใคร แล้วคนน่ารักก็เอามือวางบนไหล่เขา แต่เนิร์ดผลักออก แล้วบอกว่าอย่าคิดมาแตะต้องตัวเขา เขาดูคลั่งมาก จนคนน่ารักต้องถอยไป ให้ตายสิ ฉันกลัวชะมัด แล้วฉันก็บอกว่าการทะเลาะกันมีแต่จะทำให้ออกซิเจนหมดเร็วขึ้น และเราควรจะร่วมมือกัน แม้คนน่ารักจะดูฉุนเฉียว แต่ก็เห็นด้วย เราไม่สามารถดึงเอาราวจับออกมาได้ เราตายแน่แล้ว ฉันมองไปที่ชายงามที่เหงื่อแตกและพยายามหายใจ เขาเริ่มโวยวายว่ายังไม่พร้อมตาย ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาผ่อนรถเบนซ์ออกมาเพื่อทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งประทับใจ แต่เขาไม่เคยได้รับโอกาสจากเธอ พวกนี้เป็นบ้าอะไร คนหนึ่งเกือบตีกัน อีกคนก็ไม่ยอมหยุดพร่ำถึงรถเบนซ์ ฉันรู้สึกแย่มาก หัวเริ่มหมุน ฉันกำลังจะตายที่นี่โดยไม่รับการช่วยเหลืองั้นเหรอ เนิร์ดถามฉันว่ามีอะไรในกระเป๋าหรือไม่ที่สามารถแงะประตูฉุกเฉินบนเพดานได้ คนเริ่มมากขึ้นทุกที ฉันฝืนตัวเองค้นกระเป๋าจนเจอตะไบเล็บ และเอาให้เนิร์ด หากนี่เป็นเพียงทางรอดเดียวล่ะ เนิร์ดปีนขึ้นบนราวจับแล้วพยายามหาทางแงะประตูฉุกเฉินออก แล้วฝาก็เปิดออกมา เนิร์ดสั่งให้ฉันปีนขึ้นบนไหล่เพื่อขึ้นไปดูสถานการณ์ ไม่เอาสิ ฉันไม่ขึ้นบนไหล่ของเขาทั้งๆที่สวมใส่กระโปรงสั้นแบบนี้หรอก คนน่ารักบอกให้เขาถอยห่างจากฉัน เนิร์ดกัดฟันและกระโดดขึ้นเกาะรอยแยกไว้แล้วปีนขึ้นไปด้วยตัวเอง คนน่ารักถามว่าฉันโอเคไหม ฉันขอบคุณที่เขาช่วย ถึงจุดหนึ่งตาเราชนกัน และฉันก็เห็นสายตากระหายของเขาอีกครั้ง ใบหน้าของเขาใกล้เข้ามา มันชัดเจนว่าเขาอยากจูบฉัน อะไรกัน ฉันพยายามจะผลักเขาออก แต่เขาเอียงหลบไปที่หูของฉัน หายใจแรงแล้วกระซิบว่า เขาบอกว่าเขาจำฉันไม่ได้ในทันที แต่นึกได้แล้ว หมายความว่ายังไง เขาพยายามจะจูบฉันอีกครั้ง แต่ฉันผลักเขาออกอย่างแรง และมองหาชายงาม แต่เขากลับจมอยู่ในมุมคร่ำครวญ จอมขี้ขลาด คนน่ารักไม่ได้น่ารักอีกต่อไปแล้ว สายตาของเขาเริ่มบ้าคลั่ง ฉันเริ่มจดจำเขาได้ ฉันมองตาเขาตรงๆ แล้วตะโกนใส่ว่า ให้ตายสิ นายเป็นชายอ้วนคนนั้นที่ฉันพยายามผลักไสมาตลอดคนนั้น ใช่ไหม ฉันนึกออกจนได้ เขาเคลื่อนไหวช้าๆอีกครั้ง แล้วฉันก็จ้องตาเขาตะโกนว่า คุณคือแจ็ค คุณมันน่าขยะแขยง แล้วคุณไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด คำพูดของฉันทำให้เขาตกใจ ตัวแข็งนิ่ง และตาลอยไม่ขยับ เหมือนฉันไปกักตัวเขาไว้ ทันใดนั้นฉันได้ยินเสียงของเนิร์ดจากช่องบน เขาบอกว่ามีทางออกอยู่ชั้นบน แต่ต้องมีคนช่วยพาเขาออกไป ฉันไม่สนใจกระโปรงสั้นอีกแล้ว แค่เพียงอยากหนีออกไปให้ได้ ฉันขอให้เนิร์ดส่งมือให้ฉัน แล้วฉันก็ปีนขึ้นไปบนหลังคา เชือกเหล็กส่งเสียงดังเมื่อฉันปีนขึ้น ฉันเห็นว่าเชือกเส้นหนึ่งขาดไปแล้ว บนหลังคาฉันมองไปรอบๆ ประตูอยู่สูงขึ้นไปอีก เนิร์ดบอกว่าฉันควรจะปีนขึ้นไปแล้วเรียกคนมาช่วย ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ เขาขู่ฉัน บอกว่าจะจับตัวฉันล็อกไว้ถ้าไม่ยอมทำตาม คนขี้ขลาด เขากลัวว่าจะตกลงไปละสิ ฉันชะงักและปฏิเสธที่จะปีน เนิร์ดโกรธและเหวี่ยงใส่ฉัน ทันใดนั้น เราก็ได้ยินเสียงคนช่วย 5 วินาทีต่อมา ลิฟต์เริ่มขยับตัวลง และเริ่มนับถอยหลังอีกครั้ง ฉันอยากจะลงไป แต่เนิร์ดผลักฉันออกและกระโดดลงเอง ฝาช่องปิดลง และฉันเปิดมันไม่ออก ฉันขอให้เขาเปิด แต่เนิร์ดทิ้งฉัน ลิฟต์กระตุกและเริ่มขยับขึ้น ควันเริ่มพุ่งออกมา ฉันเกือบตกหลังคา แทบจะยืนไม่อยู่ คิดว่าจะตกลงไปแล้ว ทันใดนั้นสายเส้นหนึ่งก็ขาด แล้วลิฟต์ก็หยุดนิ่งอีกครั้ง ไม่นะ ควันเต็มไปหมด ฉันแทบหายใจไม่ออก แล้วฉันก็เห็นพวกเขาพยายามเปิดประตูชั้นบน ฉันใช้พลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดดึงตัวเองขึ้นมา แล้วปีนขึ้นเชือกที่เหลือ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ควันหนาและฉุนมาก ฉันพยายามตั้งสติ ตาของฉันค่อยๆปิดลง และกำลังจะตกลงไป แล้วใครบางคนก็ดึงฉันขึ้นมา สติฉันคืนมาอีกครั้ง จนมาวันหนึ่ง ฉันได้รับโทรศัพท์จากบริษัทเดิมให้เข้ามาสัมภาษณ์ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ฉันต้องโผล่หน้าไปอีกครั้งสินะ ครั้งนี้ฉันใส่รองเท้าผ้าใบ และใช้บันไดขึ้นไปทั้งหมด 45 ชั้น ฉันเคาะประตูห้องของเจ้านาย เมื่อประตูเปิดออก นายเนิร์ดที่ดูตกใจเช่นกันกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะ แล้วฉันก็ปิดประตูลง พอกันที
สวัสดี ฉันชื่อเคท อายุ 19 คุณเคยลืมเรื่องสำคัญมากๆไหม ราวกับว่าเหตุการณ์บางอย่างถูกลบหายไปจากความทรงจำ ไม่นานมานี้ฉันคิดว่าปัญหาทุกอย่างหายไปจากหัวฉัน ฉันคิดว่าปัญหาทุกอย่างจะไม่มีวันจบ ใครจะคิดหรอว่าท้ายที่สุดแล้ว ฉันจะมีความสุขได้ ฟังเรื่องราวต่อไปนี้ให้จบเพื่อที่จะรู้ว่าการใช้ชีวิตโดยที่จำเหตุการณ์ที่สำคัญไม่ได้นั้น จะทำให้ชีวิตคุณพลิกผันได้ยังไง ฉันเป็นแค่เด็กนักเรียนอายุ 19 ทั่วไป เหมือนกับผู้หญิงคนอื่น ฉันรักการไปปาร์ตี้กับเพื่อนสาวมาก พวกหล่อนชอบล้อที่ฉันน่ะยังซิงอยู่ บอกว่าฉันเหมือนมนุษย์ป้า ฉันไม่สนใจมุกของพวกหล่อนเท่าไหร่หรอก ฉันมีความต้องการส่วนตัว แต่ฉันอยากจะเก็บสิ่งไว้ให้คนที่ฉันรักจริงๆ ใช่ ฉันมีแฟน เขาชื่อไมค์ เขาแก่กว่าฉันนิดหน่อย อายุ 22 เขาชอบพูดจาสองแง่สามง่าม แต่ฉันก็ยังตัดสินใจไม่ได้ บางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ก็ได้นะ แต่นั่นแหละ ฉันเลิกสนเรื่องพวกนั้น เพราะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ฉันลืมทุกอย่างไป พ่อแม่และฉันประสบอุบัติเหตุตอนกลับบ้านจากไฮเปอร์มาร์เก็ต เราถูกรถจี๊ปคันใหญ่ชน พ่อและแม่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ฉันช่วยพวกเขาไม่ได้ แต่ฉันยังกอดเขาอยู่ หวังให้เขาปลอดภัย แต่ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง คุณเคยรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบของคุณพังทลายไหม ฉันเป็นแบบนั้นเลยแหละ ร่างกายของฉันได้รับการกระแทกและมีรอยถลอก แต่หมอก็ให้ฉันกลับบ้านได้ในวันที่3 ไม้มาเยี่ยมฉัน แต่ฉันไม่มีแรงจะคุยกับเขา ฉันบอกเลิกไหม เอาตรงๆ ฉันไม่เห็นเขาเศร้านะ เขาคงไม่รู้จะทำยังไงกับผู้หญิงผิวซีดๆแปลกๆที่ฉันกำลังเป็นอยู่เหมือนกัน เพื่อนฉันมาเยี่ยม2ครั้ง พวกหล่อนไม่เข้าใจว่าฉันเลิกกับไลท์ทำไม แต่นางก็ไม่ถามเซ้าซี้กันหรอกนะ แค่เป็นกำลังใจให้ฉัน หลังจากถูกปล่อยตัว ฉันก็รู้ตัวว่าฉันไม่ควรอยู่ที่บ้าน ทุกอย่างน่ะทำให้ฉันนึกถึงพ่อแล้วก็แม่หมดเลย ด้วยความเบื่อที่จะจมอยู่กับความเศร้า ฉันจึงโทรหาเพื่อน จูเลียให้ฉันไปพักที่อพาร์ตเมนต์ของพี่ชายเธอ เพราะว่าเขาไปทำงานที่ต่างแดน6เดือน ปล่อยให้น้องสาวของเธอดูแลนกแก้วพูดได้ของเขา ตอนนี้การให้อาหารนกก็กลายเป็นหน้าที่ฉัน แต่อย่างน้อยเจ้านกพูดมากนี้คงทำให้ฉันหายเหงาได้นะ ฉันชอบอพาร์ตเมนต์นี้นะ มันใหญ่แล้วก็สบาย หลังจากให้อาหารนกแล้ว ฉันเลยไปเดินเล่นเพื่อสำรวจละแวกใกล้เคียง ฉันเจอหนุ่มหน้าตาดีคนนี้ในลิฟต์ เขายิ้มให้ฉันทันทีและบอกว่าชื่อสตีฟ พักอยู่ชั้น6ข้างบนฉันเอง ฉันไม่ได้มองหน้าเขาด้วยซ้ำ ฉันอยากให้เขารู้ว่าฉันไม่มีอารมณ์คุยด้วย ฉันเลยหยิบหูฟังขึ้นมา เดินออกจากลิฟต์แล้วก็ไปทำเรื่องอื่นต่อ เช้าวันต่อมามันแปลกมาก ฉันตื่นมาเพราะเสียงนกแก้ว มันยืนอยู่บนหลังคากรงของมันอย่างภาคภูมิใจ ฉันสาบานได้ว่าเมื่อคืนฉันล็อกกรงแล้วนะ แต่ว่านกแก้วก็ยังหาทางออกมาจนได้ ฉันเลิกคิดเรื่องนั้นและตั้งใจจะไปหากาแฟดื่ม แต่เมื่อฉันเห็นว่าแก้วของฉันล้างแล้วและถูกจัดเก็บอยู่ในตู้ ฉันก็แปลกใจ ฉันจำได้ว่าฉันทิ้งมันไว้ในอ่างหลังจากดื่มชาเสร็จเมื่อคืนนะ เอาเถอะ ถ้าอพาร์ตเมนต์นี้ไม่มีผี ฉันก็คงใกล้เป็นบ้าแล้วแน่ๆ ฉันตัดสินใจออกไปสูดอากาศข้างนอกให้สมองโล่ง ตอนเดินออกจากตึก ฉันเจอสตีฟอีกแล้ว เขาถามฉันว่าฉันกำลังจะไปไหน เมื่อฉันบอกเขาว่าฉันจะไปหากาแฟดื่ม ฉันก็รู้สึกแย่เพราะฉันรู้ว่าเขาจะตามฉันไป เขาอยากไปกับฉันมากๆ แต่ฉันก็บอกเขาชัดเจนว่าฉันอยากไปคนเดียว แล้วก็เดินออกมาเลย เขาเลยดูงงมาก ขณะที่ฉันดื่มกาแฟอยู่ ฉันก็นึกขึ้นได้ว่า เมื่อกี้สตีฟเรียกชื่อฉันนี่ สงสัยจังว่าเขารู้ได้ยังไง เท่าที่จำได้ ฉันไม่ได้บอกชื่อเขาไปเลยนะ กลับมาบ้าน ฉันก็เจอเรื่องน่าตกใจอีกรอบ พอมองไปที่กระดานรูป รูปที่ฉันตั้งใจจะวาดต่อวันเนี้ย มันเสร็จไปแล้วนี่ คุณเคยรู้สึกเหมือนว่าตัวเองจะเป็นบ้าไหม ถ้าใช่ คุณก็รู้ว่าตอนเนี้ยฉันรู้สึกยังไง แต่ว่าอาทิตย์ต่อไปก็ไม่มีอะไรมาก สตีฟหายไปไหนสักที่ แก้วไม่ได้ปีนออกจากอ่าง นกแก้วไม่ได้ออกจากกรงเองแล้ว ฉันใจเย็นลงจนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความหนาวสั่น เพราะว่าหน้าต่างเปิดอยู่ ฉันหาคำอธิบายที่ดีให้กับเหตุการณ์นี้ไม่ได้เลย ฉันโทรนัดหมอที่เคยดูแลฉันหลังจากอุบัติเหตุทันที ตอนออกจากอพาร์ตเมนต์ ฉันคิดว่าฉันอธิบายอาการของฉันยังไง ให้หมอจะไม่พาฉันเข้าศรีธัญญา ฉันเจอสตีฟในลิฟต์อีกแล้ว เขาดูแปลกไป เขายิ้มแล้วอยู่ดีๆก็กระชากข้อมือ แล้วก็พยายามที่จะจูบฉัน ฉันผลักเขาออกและตบหน้าเขาด้วยความงง เขาเองก็งงเหมือนกัน สตีฟตามฉันมาที่สวนและพยายามถามหาคำอธิบาย เขาบอกว่าฉันมีอะไรกับเขาในลิฟต์และไปที่ห้องเขาตอนกลางคืน แต่ตอนนี้ฉันกลับตบหน้าเขาเหมือนว่าเราไม่รู้จักกัน ฉันพูดแทบไม่ออกเลย ฉันเลยตบหน้าเขาอีกทีแล้วรีบไปที่คลินิก หมอตรวจฉันตามขั้นตอน สัมภาษณ์ฉัน แต่เขากลับบอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ฉันรู้เลยว่าเขาไม่เชื่อที่ฉันพูด ฉันเศร้ามาก มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ เมื่อหมอเห็นว่าฉันไม่พอใจ เขาก็เลยสั่งจ่ายยาและให้ฉันออกไป ฉันกลับมาบ้าน หน้าประตูฉันมีแผ่นซีดีอยู่ มันต้องมาจากสตีฟแน่ๆ ถ้างั้นมาดูเถอะว่าหมอเนี่ยมีแผนอะไรอีก ฉันเลยหยิบแผ่นซีดีขึ้นมาและเข้าไปในห้อง ในแผ่นซีดีเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ฉันช็อกมากเมื่อเห็นตัวฉันเองเดินออกจากห้องเข้าไปในลิฟต์แล้วก็กระโจนใส่ตัวสตีฟ ได้เห็นภาพตัวเองมีอะไรกับผู้ชายที่ฉันแทบไม่รู้จัก ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ฉันเสียสิ่งไปให้เขาได้ยังไงกัน มันเป็นไปไม่ได้ เซ็กครั้งแรกของฉันเกิดในลิฟต์งั้นหรอ ฉันคิดภาพเซ็กครั้งแรกของฉันหลายรอบมาก แต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในลิฟต์ และฉันยังลืมมันเองด้วยซ้ำ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันชอบมันไหม มันเจ็บไหม หรือว่าฉันรู้สึกยังไง ฉันรู้เลยว่าฉันต้องไปหาหมอ หลังจากไปพบหมอ ฉันกลัวที่จะเจอสตีฟที่สุด หลังจากที่ยืนอยู่หน้าลิฟต์อยู่นานสองนาน ฉันตัดสินใจลงบันได เห็นกันอยู่ว่าฉันกลัวที่จะเจอสตีฟจริงๆ ถึงแม้ว่าฉันรู้ว่าอย่างน้อยอ่ะ ฉันก็ควรไปขอโทษเขานะ ฉันอยากปรึกษาเพื่อน แต่ว่าเรื่องเนี้ยฉันก็ต้องเล่าให้ฟังหมด แล้วพวกเขาก็คงขำเรื่องที่ฉันเสียซิงไปอย่างแปลกมากกันจนเหนื่อยแน่ๆ ครั้งนี้หมอฟังฉันมากขึ้น แม้แต่ฉันเองก็เอาแผ่นซีดีไปด้วย หมอบอกว่าการกระทบกระเทือนทำให้ฉันสูญเสียความทรงจำ หลังจากที่ไปรับยาแล้วฉันก็กลับบ้านด้วยความงุนงง ฉันเจอช่อดอกไม้แขวนอยู่ที่หน้าประตู มันทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้นเลยหลังจากที่ไปหาหมอมา ที่ดอกไม้มีโน้ตจากสตีฟ เขาบอกให้ฉันไปเจอ เพราะว่าเราจำเป็นต้องคุยกัน ฉันเลยตัดสินใจหาความจริงเดี๋ยวนั้น รวบรวมความกล้าแล้วก็ไปที่ห้องเขา สตีฟรอฉันอยู่ก่อนแล้ว มีเค้กก้อนใหญ่วางอยู่บนโต๊ะ และกาน้ำร้อนก็เสียงดังขึ้นพอดี เราดื่มชากัน สตีฟบอกว่าเขาเป็นเด็กกำพร้า และพ่อแม่เขาเสียไปตั้งแต่เขาเพิ่งเกิด เขาอายุ 21 ทำงานเกี่ยวกับออกแบบ และกำลังจะหาหมามาเลี้ยง สตีฟเอารูปของเรามาให้ฉันดูเพื่อโชว์ว่าเขาพูดจริง และแน่นอนฉันจำอะไรไม่ได้เลย ดูหมอนี่กับนกแก้วบนไหล่เขาสิ ฉันนึกได้ว่าฉันไม่รู้สึกแปลกกับเขาอีกแล้ว และในใจฉันก็แอบดีใจด้วยซ้ำที่โชคชะตาทำให้เรามาพบกันแบบนี้ได้ ฉันเขินมากจนไม่รู้จะพูดอะไรต่อ เราต้องมีอะไรกันมากกว่าหนึ่งครั้งแน่ๆ ฉันนี่หน้าแดงไปหมด สตีฟเลยชวนฉันไปปาร์ตี้เพื่อให้อารมณ์ดีขึ้น เรายิ้มให้กัน หอมแก้มกันหน้าประตูและขำออกมาทั้งคู่ ฉันรู้สึกดีมากเลยแหละ และแน่นอนอยู่แล้ว ฉันไปที่ปาร์ตี้แน่ๆ เท่าที่จำได้นะ หรือสตีฟก็คงเตือนฉันเนี่ยแหละ ฉันต้องรักษาตัวเองอีกมาก แต่ฉันก็ดีใจที่เรื่องแปลกนี้เกิดขึ้น เพราะฉันได้เจอสตีฟ ถ้าคุณชอบเรื่องของฉันก็กดไลค์และกดติดตามช่องนี้นะ จงรักคนอื่นแล้วก็เป็นที่รัก